ไอ้น้อง รีบจะไปเยอะ ไป
โอเค
อ้าว
เหี้ยหืม กูอยากจะต่อยของไม่พังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
เดี๋ยวนะ คือตอนเนี้ยมีคนจากห้องดิสไปเล่น Free Fire กี่คนอะสามคนใช่ไหม
ผู้หญิงมีแฟนยังครับ จีบได้ไหมครับ ดูสิเลือกกี่คนแล้วในดีด้า
ห้าคน
อันนี้เล่น
หกดิหกคนหกคนหกคน
อ๋อหกหก
อ้าว
หกศกกะปีใช่ไหมหกศกกะปีใช่ไหม
เขาเพิ่งมา
พี่จีบคนนี้ให้หน่อยดีไอ้เนี่ยผู้หญิงป่ะเนี่ย
เออ
เอาจีบไม่เป็นนะเอาดิ
อย่า จะให้ผีเลียวหัว
เฮ้ย
ไม่หกศกกะปีอย่ามาวัวอย่ามาวัว
ไอพี่รู้เปล่าคนในไอคนในกิฟไฟเขาได้ยินอ่ะ
กบ ฮะ
นี่เอาไปกิน
คนต่อไปฮะ
สเต็ปการจุ๊จุ
คนต่อไปเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยคนต้องไปแล้วเหรอวะเฮ้ยเธอรอได้ไหมเราเข้าสอบไปนี่ได้ก่อนได้ไหม ต่อไปดิ
พร้อมไหม
ใครไปอ่ะ
จะมา
เดียวนะ
จะมาก็
คนเดิมเลยไอ้สัตว์
ไหน
เหลือใครบ้างเนี่ย รออยู่นะครับ
ไหนไหนไหน
งั้น
เออ
ขอสอบก่อนก็ได้ค่ะ
เสียงใครพูดวะสะเทือนใจว่ะ
เสียงใครวะ เสียงใครพูดวะ
ออกมาแล้วเนี่ยใครจะสอบอ่ะใครจะสอบเนี่ย
เอา จะให้ จะให้จะให้ผมรออีกนานไหมเนี่ยตกลงกันให้ได้กัน
เมื่อกี้ใครพูดอะเสียงโคตรน่ารักอะ
เฮ้ยใครสอบใครสอบ
ขอสอบก่อน
ใครจะสอบใคร
ใครสอบ
ก่อน
จะสอบ
เตอร์สอบไหมเตอร์สอบไหม
เออ
เฮ้ยผมยังทวนอยู่เลย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครพูด
โกงโกง
มา
อะ
ได้ผู้สอบเขาเอง
ผมสอบเองมา มาสอบเองมาผม
แล้วพี่คนนั้นไปไหนวะ
อ่ะแล้วก่อนทุกคน
อ้าวไปแล้ว
ใครสอบใครสอบใครสอบเมื่อกี้ใครสอบ
อ้าว อ้าวบอกว่าผมสอบ
ผมยังทวนอยู่เลย
แม่เงียบจิ๊บไม่ต้องไปเลย
เฮ้ยยังไม่เสียงใครพูดอะเอ้ยพี่ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดป่ะ
ออกออกแล้วครับ
ก็ข้างบนไง
ไม่ได้ยิน
ก็คนข้าง
ออกแล้วเหรอ
หูฝาดหูฝาดไม่ได้ยิน
บนไง ข้างบนสุดอ่ะ อ่ะพี่
เออ
รอ
มาแล้วเนี่ย
ผมสอบต่อเอาผม
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะคนในพี่ไป
สอบ
ลงกันได้ยัง
ฮอยะครับฮอยะเขาสอบครับ
ใช่ใช่เอาเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือกสี่คนสุดท้ายว่ะไอ้เหี้ยเอาสอบสี่คนสุดท้ายอ่ะ
สวย คือโคตรไว ใคร
เฮ้ย
ยะ
ห้าคนค่ะห้าคน
ผมออกมาจาก
เฮ้ยเสียงใครพูดอ่ะเฮ้ยเสียงใครพูดอ่ะ
Free Fire แล้ว
บนข้างบนคนข้างบนคนข้างบน
อ๋อคิดว่าคนในฟรีไฟ
อ๋ออย่างเศร้าเลย
เฮียเศร้าเลยอ่ะเศร้าเลย
เอาจ้า
เฮียแม่ง แม่ง เฮียกูต้องสอบไปได้สอบไปได้มาพี่เนาะ
แม่งแอบดูโผยแม่ง
ระหว่างนี้ก็ ดูเพื่อนในฟรีไฟ
ถ้าไม่ได้นี่ก็ต้องสอบพรุ่งนี้เลยเนี่ย
เออแบบถ้าไม่ได้นี่คือแบบ เสียเวลามากเลยนะเว้ย
ร้องไห้เลยนะรอ เออเสียเวลาชั่ว3-4
เออแบบ
ชั่วโมงผมอะ ที่เราได้ก็คือเขาจะเรียกตัวเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปสอบเลย ลากตัวขึ้น
ใช่
อ๋อ
ไปสอบ
และคือเขาต้องถาม
นั่นแหละที่ประสบการณ์ของบ้านนอก
เขา ใช่คือเขาจะถาม
บ้านนอกก็สอบว่ะ
ใช่เมื่อก่อนนะก่อนเมื่อก่อนนะสอบไวริส
เหรอบ้านนอกอะ
โหสอบยากมาก 3 5 6 รอบมันผ่านไม่สอบแบบไม่ผ่านอะ
ไอ้เหี้ยเขาเข้มจังวะ
เขาบ้านนอกมันเข้มอยู่แล้วแต่เซิร์ฟนี้เขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ในกลุ่มในแก๊งผมเขาบอกว่าสอบง่าย
นี่ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
ๆR5R5เขาสอบเลย
ไม่ใช่ว่า พอสอบอะแล้วถาม ไอซีอะบทคุณคืออะไรครับ จบเลยนะ
เอ้าเขาไม่ได้ไอเดียอะไรวะ I C O C G I P G M G อะไรพวกเนี้ยเหรอ
นี่ไง บอกว่ารอสอบไวริสปิดรอบนี่ไงคนข้างบนนะห้องเราเนี่ย
ไม่ใช่
ห้องข้างบนเราเนี่ยนั่นแหละเขาจะปิดแล้วถ้าใครขึ้นถ้าใครนั่นน่ะ
เฮ้ยเขาไม่สอบอันนี้เหรอวะอะไรวะที่ถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรวะ
เขาจะคัด
IC คือการกระทำที่อยู่ในบทบาทอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยเขาไม่ถามตรงนี้เหรอ
สอบผ่านต้องทำด้วยอ่านด้วยอ่านด้วย
ไอ้เนี่ยอะไรวะ QG คือการออกเกมหรือหนี แบบแต่ว่านนตำรวจวิ่งไล่ล่าอยู่แล้วก็ดิดออกอ่ะ
ใช่
ต้องสอบพวกนี้
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ออกเกมหนีไง
ใช่
อ๋อ OC นี่ก็คือการพูดคุยนอกบทบาทเรื่องชีวิตจริงประมาณนั้น
ใช่
อ๋อ IPG นี่จำได้แม่นเลยอะไรวะการกระทำนอกเหนือจากความเป็นจริงอ่ะ
อันพวกเราอ่ะ
เกินมนุษย์
PG หรือเปล่า
เอออะ เออ
PG
PG
IPG อะ
ไม่ใช่ IPG
PG PG
ไม่ใช่ IPG ฮัลโหล
เนี่ย เกือบเกมแล้วเกือบเกมแล้ว
ต่อไปนายสอบเลย
เฮ้ยไม่เอายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอ่ะ
เราก็ยังไม่พร้อมเลยปวดหัว
ผมพร้อมอ่ะ
ถ้าสมมติเออถ้าสมมตินี่สอบถ้าสมมติสอบเขาได้นี่ไปเลยน่ะ
แต่
เล่น
อืม
แต่เขาจะให้เขาน่าจะให้
ไอ้นี่เลยอะไรวะ
IP มาแหละ
IP นี่คืออะไรอ่ะ
คุณเชื่อ
IP ก็ IP server ไง
โลครับ
IP server คืออะไรอ่ะ
คือ ขอลิงก์โหลดเกมหน่อยครับ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไรงงมาก
เฮ้ยเพื่อนร่วมทีมออกไปแล้วผู้ชายเพิ่งออกนะ
ขอลิงก์โหลดเกมหน่อยครับพี่ครับ
I miss you
เอาพี่R5โอ้โหคิดว่าไม่อยู่ซะละ
ใครอยู่อาฮะใครคืออาฮะ
เอาพิมพ์ดูดิR5 5คือใคร
รู้แล้ว
ในกูเกิลเออนั่นแหละ
เคย ผมเคยออกช่องกับเขาอ่ะที่ผมชื่ออะไรวะ วัด
R5R5 สมถุยลุยสวนติดตามโคตรบ่อย
ที่เขาบอกจุกกัญชาป่ะ
ดูบ่อยจัดอะ เปลี่ยนจุดกัญชาไปแล้วเนี่ยตอนนี้
เออเหี้ยแม่งจุดกัญชามันที่ไหนอะเนี่ย
เปลี่ยนจุดกัญชงไปกัญชาเปลี่ยนแต่ที่แพ็คไม่เปลี่ยน
ก็ต้องไปดูช่องเขาเว้ยปากเขาแจกอีก
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ผมนับถือเลยจุกตำรวจโคตรเก่ง แรกพี่เตอร์ไปมาเปลี่ยน
เฮ้ยพี่ไปพร้อมผมดิพี่ไปกับผมดิ
เอาพร้อมกันยังไง
มันไปได้แค่คนเดียวมันไปสองคนไม่ได้
มันไปได้แค่คนเดียว
เนี่ยแม่งกูตายแน่เลยตายแน่
เอ๊ะไม่เป็นไรอ่ะมันผมอ่ะแม่งสับวันนอกแม่งหัวใจเต้นตึบๆเลยอ่ะ
จำเสียงใครได้นะครับ
อย่าห่า
เสียงใคร
เฮ้ย R5R5 มา
ผมเหรออ๋ออันนี้นี่หมายถึงผมเหรอครับ
อ่ะ
ผมชื่อบุญครับผมชื่อบุญ บุญมีพอเทครับชื่อผมครับ
บุญเหรอ อ๋อ ไม่รู้อะ
ผมเรียกที่ช่องอ่ะ
R5R5 เคยออกคลิปแล้วนะที่เขาชื่อR5R5ป่ะ ชื่ออะไรนั่นแหละแล้วก็R5ผมเคยออกคลิปเขาที่ผมชื่อ
ใช่ นี่ ไอ
ไอ้ผมไปของกัญชาเขา
ข้างหลังน่าจะเป็น
ที่ผมชื่อวัดก๊อตชาวโลอะ
ของผมนี่โทริ กิ
เนี่ยไปดูช่องยูทูบก็ดีผมได้ออกช่องเขาด้วยนะตอนพวกกัญชาไอ้เกมมาดิตอนนั้นอะ
โทริกิผมอะชื่อผมในเกมอะ ICDIC โทริกิ
มาเข้าวากูไปดีกว่าไปแล้วไม่เอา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 ไม่ ไม่เลย
พี่เข้ามา พี่มาสอบไวรัสอะไรอะพี่
ฮะ
พี่มาสอบไวรัสอะไรอะ
ไปนี่คืออะไรอ่ะอ๋อมาสอบห้องบานนอกเอ้ยไม่ใช่
บ้านนอกบ้านนอกว่ะเดี๋ยวที่
ห้าชนห้าชนว่าห้าชน
อ๋อ
มหาโจร
ห้าเออมหาชนโลเพ เล่นบ้านนอกมาสอบอะไรเรื่องนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยและสอบติดด้วยนะ
ชอบระบบใหม่ของมหาชนนี่แหละไม่ใช่หรอก
แต่เขาผิดเซิร์ฟ โคตรฮา
ระบบมันเจ๋งดี
เออเดี๋ยวนะ มันจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งนี่ที่ว่าพอถึงเวลา
เชื่อไหมว่าผมคิดว่าเนี่ยรูปโทรศัพท์คิดว่าเป็นคนแบบมันเป็นแค่โปรไฟล์อะ
อ๋อ
ผม
อ๋อ
มานี่รู้เลยว่าใคร
อ๋อ ใคร อ่าฮะ
โอ้จำเสียงได้ผมได้ยินเสียงขนาดนี้ชัดแจ๋วเลยเนี่ย
อ่าฮะ
จำผิดคนแล้วครับผมชื่อบุญมีครับบุญมี
ไอ้ยแก้ตัวแล้วเข้าเบาเข้าเบา
ผมจำเสียงได้พี่
อ่าฮะจะมาคนโทรศัพท์สีแดงเนี่ย
ได้ ได้
อ่าฮะจำผมได้เปล่าที่ผมคนช้ากับคุณอะ ผมติดตามช่องคุณอยู่นะ
ตั้ง
ผมยังไม่เคยเข้าเซิร์ฟนี้เลยครับผมตามเพื่อนมา
เรา
อ่า
เล่นเลยครับ
อ่ะหยุดเลย
เอ๊ะ <laughs>
แก้ตัวเขาแก้ตัวเออ
ใช่เปล่าพี่
มันจะแค่ไหนกันเชียววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาสอบติดวะ
พวกพี่น่าจะจำผิดคนแล้วนะครับผมว่านะ
ไม่พี่คนนอกเนาะใช่ไหมแมวแมว
ทุกคนเลยแหละเสียงอย่างเนี้ยเสียงอย่างเนี้ยใช่เลยเนี่ย
เออแม่เขาลงประชาทัณฑ์กันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดซะ
ผมชอบพี่ตอนพี่ขนกัญชานี่แหละ
เจ้าหญิง FC
เอฟซี ชอบชอบ FC เลย
<laughs> ผมยังไม่เคยเล่นเลย
แต่ตัวอย่างงี้ไม่ชอบเลยนะ
DYS อ่ะพี่แล้ว DYS อ่ะ
ผมเพิ่งมาเล่น MT ครับผมย้ายมาจาก FiveM ครับ ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอดีเล่น FiveM แล้วมัน lag อ่ะ
พี่เคยเล่น FiveM แล้วพี่ก็เล่น Roblox พี่เล่น FiveM กับ Roblox ใช่
เพราะ Roblox ผมเคยเล่นอยู่ครับแต่ว่าเล่นผ่านๆอะ
โอ้พี่เพิ่งจะ stream ไป1 สัปดาห์เอง
<laughs> ผมไม่เคย stream ครับพี่
แห่แห่แก๊ส
โอ้ได้ยินเสียงนะพี่อย่าแก้ตัวเถอะ
พี่น่าจะจำผิดคนแล้วหรือเปล่าครับเสียงผมมันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ถามพวกผมไม่มีความว่างเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็บอกว่าถูกก็ถูกไง
เนี่ย <laughs> ไม่ผมดูคลิปพี่อยู่ด้วยเนี่ยประเด็นอะ
โอ้คลิปอะไรผมไม่มีคลิปผมไม่มีช่อง
เอาเอา
YouTube ไม่มีช่อง Facebook ด้วย
เอาเฮ้ยเฮ้ยหงิดแล้วนะ
อะไร ผมยังเคยทักไปหาพี่เลยแล้วพี่ก็อ่านแล้วพี่ก็ตอบด้วย
ใช่เหรอ ผมว่าพวกพี่น่าจะจำผิดคนแล้วนะครับ
ไม่ใช่แล้วแหละ
เฮ้ยพวกพี่อะไรคุณต้องเรียกพวกผมว่าน้องใช่ไหมใช่ไหมเมียวเมียว
ใช่ใช่ใช่
ไอผมอายุ 15เองโอ้โห
เอ้ย
โอ้ไม่
อ๋อ15เลย
15ครับ 15ครับ
งั้นก็เฮ้ย
15อยู่แล้ว
<laughs> หยอก
โตแล้วพี่อายุ20แล้วผมเคยถามอยู่
โอ้ยพี่เอามาเรียกเตอะเลยทำไมเรียกอย่างนี้เฮ้ยทำไมเป็นอะไรมาปักเนี้ย
เคยถาม
เฮ้ยฮัลโหลเงียบจังอะ
ไอยผมขอลิงก์โหลดเกมหน่อยดีครับ
<laughs> โอ้พี่โอ้พี่อย่าทำเป็นไก่เถอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไอเนี่ยพี่เอ้ยใครออกไปวะเออมีหมีนี่วะพี่อะไรวะ N O N O N อะไร S T U อะไรอ่านไม่ออกอะ
ว่าปือ
เฮ้ยพี่เมื่อไหรเขาจะมาสอบพวกเราอะ
เอาก็รอให้เขาสอบเสร็จก่อนไง
เอาผ่านแล้วคนนั้นอะพี่ซันอะผ่าน
ไอสอบเสร็จตอนไหน
ไม่รู้สิ
ไม่รู้อ่ะ
ไอข้างบนนี้ใช่ป่ะไอ13 10อะไรเนี่ย กูรู้จำได้กูจำได้ SK อะคือการฆ่าในโรงพยาบาลหรือสถานีตำรวจอะหรือว่าฆ่าคนที่อยู่ AFK อยู่อะ
พี่ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจพี่ขอผมขอเฟซได้ไหมล่ะเออ
ขอเฟซผมมา
ไม่ไม่ไม่พี่R55
ก็อีสื่อคุยคนเดียวนี่ว่า
เอาพี่เงียบอีกแล้ว
เอาผมเหรอเอาผมชื่อบุญมีครับไม่ได้ชื่อห้า
ใช่ บุญมีอ๋อบุญมี
ใช่บุญมีพอเทครับ
อ๋อพี่บุญ
บุญมีพอเทอะ
เสียงเหมือนอะผมเปิดดูอยู่อะ
ไม่เนียนไม่ดี
แต่เลย
ได้ยินเสียงชัดเจนเลยเนี่ยเดียวกันเป๊ะพี่บุญมี
ครับครับผมครับผม
โอ้พี่ตอบดีเลยช้าเกินแปลว่าพี่เนี่ย
ไม่เน็ตผมไม่ค่อยจะดีไง
ยังไงก็ใช่อ่ะ
จำผิดคนแล้วนะครับเขาอาจจะใช้ไมค์เดียวกับผมหรือเปล่าเสียงเลยแบบคล้ายๆกันล่ะ
แหม
เออไม่คล้ายอะตอนเนี้ยดูทุกคลิปเลยอะตอนเนี้ย
ไอ ไอ ไอใบเดียวอ่ะ
ยังไงก็เสียงเดียวเหมือนกัน
ไอใบเดียวกันอ่ะเสียงมันไม่เหมือนกันหรอก
อย่างเช่น DYS อ่ะ
แต่ถ้าเสียงเดียวกันน่ะต่อให้ไม่เหมือนมันก็เสียงเหมือนกันอ่ะ
อ๋อพอดีผมไม่ค่อยสบายเลยไงเสียงมันเลยแบบต่ำโทนต่ำๆอะครับใช่
เออไม่ใช่มาก
ไอ้ออฟบอกใช่ไหม
คนต่อไปเนี่ย มีใครพร้อมหรือยังครับ
เฮ้ย ไอแมวแมวอ่ะ
ยังไม่พอพี่
นนท์สตาร์เนิร์ดครับนนท์สตาร์เนิร์ด
ผมอ่านอยู่เนี่ยแล้วพี่ผมก็คุยด้วยเนี่ย
พร้อมครับนนท์สตาร์เนิร์ดพร้อมครับ
โอเค เดี๋ยวผมออนนวมเลยนะ
ครับผม
ครับ
เฮ้ยตาเอาไปกูขอนะ
อ่าเป็นไงบ้างพี่เขาเพิ่มไป
เข้าไปว่าก็พร้อมไหม เขาถามมึงก่อน
เขาเป็นอะไรบ้าง ถามว่า
เขาไม่ได้ถามอะไรเลยพี่บอกว่าพี่ขอรอบต่อไป
อ๋อ มันยังไงก็เสียวอ่ะพี่บุญมีโชว์หน่อย
เนี่ยพี่โชว์เองน้อง
โชว์โชว์อะไรล่ะครับโชว์อะไรล่ะครับ
การสอบอะพี่การสอบ
อ๋อก็บอกไว้ว่า
เขาถามว่าอะไรบ้างอ่ะ
ผมอยากเล่นครับแค่นี้เลยครับ
เขาจะบอกว่าอะไรวะ
โอ้
IC คืออะไรครับอธิบายไปให้หน่อยประมาณเนี้ย
แต่เขาก็จะถามเขาไม่ได้เรียงนะเขาจะถามว่า IC คืออะไรต่อไปก็ PG คืออะไรแรกก็ DB คืออะไรเขาจะสลับกันนะพี่ไม่ได้เรียงกัน
คือการขับรถเล่นโดยใช้รถยนต์ครับผม
RK คืออะไร NJ คืออะไร
RK เหรอ
อ่านอ่านก็ได้นะ
ใช่แหละ RK ห้าไม่เจอ
นี่ไงเนี่ยเข้าไปในเพจแฟนเพจอ่ะเขาจะให้อยู่ เสียงก็ใช่
นี่สัตว์เอ้ย
เข้าไปในเกมน่าจะเป็นคนลงใส่หมวกฟาง
รู้ดี
น่าจะจำไม่ผิดนะ
ผมยังไม่ได้สมัคร account เลยครับ ยังหาตัวโหลดไม่ได้เลยนะครับพี่
โอ้แล้วพี่อ่ะพี่มีนานแล้ว เห็นคีย์บอร์ดก็ใช่เลย
เยสนี่แฟนตัวยงเลยสินะ
ไอ้สัตว์มันรู้ดีด้วย
โอ้ดูทุกวันอ่ะR5R5จริง
อ่าฮะให้อ่ะอ่าฮะอ่าฮะ infinity อ่ะ
ๆ R5R5 ถมสุยหรือสวน พี่แล้วสมสุยหรือสวนมาจากไหนอะ
สมทุย สมทุยลุยอาฮะอาฮะอายาอายา
พี่บุญมี
ครับผมครับผม
สมสุยเลยสวนนี่เอามาจากไหนอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
สมสุยเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนเลย
พี่โฮแล้วพี่ พี่ยิ้มอ่ะพี่ยิ้มอ่ะ
ยิ้มอะไรคุณรู้ได้ไงผมยิ้ม ผมไม่ค่อยสบายนะเสียงผมมาเลยเป็นโทนต่ำๆอ่ะ
พี่ถ่ายหน้าให้ผมดูได้ไหมล่ะแอดเฟซอะ
เฮ้ยต่อไปใครสอบต่อไปใครไปสอบต่อไปใครไปสอบไม่งั้นก็ไปแล้วนะ
ฮะ
โอเคไหม
ตามคิวเลยครับพี่ครับเนี่ยตามคิวนี่เลย
ต่อไปใครไปสอบถ้าไม่ไปเราไปนะ
พี่ดูนะ
ตามคิวใครไปวะ
พี่ดูนะผมมีวิชาแกล้งตัวปุ๊บ
เฮ้ยถ้าไปตามคิวนี่ใครไปตะก่อนอ่ะ จะบอกนะกู
วัดซี่ไงครับ คน
บุญมีอายุจริงๆเท่าไหร่พี่
15ครับ15นี่จริงๆเลยครับ ทั้ง OC ทั้ง IC เลยครับ
โอ้ไอซี อันนี้ผมไม่รู้อายุพี่R55จริงๆนะเนี่ยอยากรู้
ผม
เอาเปิดแอร์ป่ะ เปิดแอร์ป่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเด็กผมไม่เคยดูช่องเขานะ ผมเพิ่งมาเล่นประเทศเนี่ยครับ
มึงเน่าปะล่ะ มึงอะเน่าเปล่ากูถามว่ามึงเน่าเปล่า
ไอ
เอาแล้วประเทศเปิดมานานแล้วแล้วพวกพี่เล่นเล่นกันนานยังครับเนี่ย
เฮีย พวกพี่อะไรอ่ะหยุดปลอมแปลงได้แล้ว
พี่อ่ะ พี่ผมขอร้องแหละผมไหว้แหละไหว้จริงๆแหละ พี่ปลอมเถอะจริง
ปลอมแปลงมันไม่ดีนะ
ผมไม่ได้ปลอม
เลิกติดตามนะเลิกติดตามนะยอก
โอ้พวกพี่ฟังเสียงผิดแล้วเสียงมันเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่
ๆไม่เหมือนอะ ผมดูสามคลิปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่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 
ไอ้เนี่ยผมยังไม่ได้ตัวเกมเลยนะพี่ผมขอตัวเกมเลยดี
ใจ อ่ะ คำพูดซะ เองครับผมเองที่จะไปโพสต์ผมว่าผมไปสอบไม่ผ่าน
พี่ ตัวเกมเนี่ย ให้ตัวเกมพี่
ต่อไป
พี่ตัว
ผมครับผมครับผมครับผมเองครับ วัตเซ่ WA
โอ้ ชิบหายแล้ว
อันนี้ใน IC ชื่ออะไรเหรอครับ
ไอซีอะครับอ๋อโคโทริเออโคโทริ
ใช่ โมโทโรมิวมิคอกนะครับ
ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ชื่อใน IC ชื่ออะไรอ่ะเพื่อเจอกันนะจะได้ทักทายครับ
โลกิเออโคโลกิเออโคโลกิ
อ๋อ
ใช่ใช่ ไปแข่งรถมาได้ที่สาม
อ๋อ อ๋อเขามีแข่งรถด้วยเหรอโคตรเฟี้ยวเลย
ใช่เขาดิฟอากินะกันผมก็เลยไปแข่ง
อ๋อ
ก็เลยได้ที่สามมาไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เพราะว่าได้โบหนึ่ง ได้เทอร์โบมาอันหนึ่ง
ถึงว่าเพื่อนผมมันแนะนำมาไงว่าเฮ้ยเติมนี้น่าเล่นในบุญมาดีมาดีผมก็เลยลองมาสมัครดูครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตอนแรกผมเล่นเล่น
ไม่ใช่ละ
FiveM อ่ะแต่ว่าคอมผมกากนะผมเลยแบบโอ้ยแม่งไม่ไหวว่ะมาหาเล่นพวก MTA ดีกว่าแล้วมันประจบกับที่เพื่อนผมแนะนำพอดี
ไม่กากได้ไงอะพี่เล่นไฟได้อะ พี่ไม่กากนะพี่ยังเล่น FiveM ได้อยู่เลย
แหลกครับมันแหลกมันเล่นได้อะแต่เฟรมมันวิ่งประมาณ15แม่งไม่ไหว
พี่ครับหยุดปลอมเสียงเถอะจริงๆอะ
ผมไม่ได้ปลอมอันนี้เสียงจริงผมเลย เสียงผมแก่เหรอ
ไม่ผมรู้ว่าพี่อะไม่ได้ปลอมเสียงแต่พี่อะ เอาไปไม่รู้จักอาหารได้ไหม
อ่าเขาเป็นใครนะครับ ผมเพิ่ง
โอ้
มาเล่นนะผมยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศนะ
โห
<laughs>
พี่ จริงดิ
อะไรนะครับ
ไม่รู้จริงอ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
คุณจำผิดคนแล้วผมว่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จะพูดยังไงนะผมไม่ใช่จริงๆ
โอ้ ไม่ ว่าใช่อ่ะ1,000,000%ว่ะ
<laughs> ไอ้สัส เอ้ยนี่ไงเขามีคลิปสอนโหลดด้วยเนี่ย โอ้ผมก็หาลิงก์โหลดตั้งนาน
โอ้โห พี่เปลี่ยนคำตอบผมเลย
ไป ไปหาขอใครใครก็ไม่ให้ผมไม่รู้จะตอบเร็วดีเจอร้านไม่งอร้านเนี่ย
โอ้
ดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้คุยกับพี่อาห้าเพลินๆเลย
ของข้างล่างนี่ใครอ่ะ
คุณจำผิดคนแล้วผมชื่อบุญมี
ไม่ตั้งรูป
อาห้าพี่อาห้าอย่าพูดโอ้พี่ผมจำได้แฟนคลับตัว
อ่ะเฮ้ยเหรอ สมถุยอ่ะสมถุยลุยสวนน่ะ
ใช่ผมคุยจำได้พี่
ผมชื่อบุญมี
แอดมินฟังเสียงดีๆเลย
ผมชื่อบุญมีครับคุณจำผิดคนแล้วโอ้โห ผมเพิ่งมาเล่น
อะไร
อ่าใช่ไหมแอดมิน
เนี่ย
ไหนไหนไหนสองคนเราอ่ะใครจะสอบ ใครจะสอบก่อนสองคนเราอ่ะ
ตามคิวเลยครับพี่ครับ
ผมก่อนก็ได้ครับ
ใช่
โอเค
อาจจะคล่องไม่คล่องนะพี่ผม หัวใจเส้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราคนสุดท้ายใช่ไหมของรอบ
ใช่ครับ
โอเคครับแนะนำตัว ICOC ครับชื่ออะไร
สวัสดีครับ IC ชื่อบุญมีพอเทครับผม OC ชื่อเล่นชื่อบุญครับ
บุญมีเลยนะ
บุญมีพอเทครับ
แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ โทษทีโทษที บุญมีพอเท
ใช่ครับใช่ครับ
OC ชื่ออะไรครับ
OC ชื่อบุญครับอายุ15ปีครับ
ครับ กด roleplay รู้อะไรบ้างครับผม
กด roleplay ก็รู้หลักๆเลยก็คือ IC ครับก็จะเป็นการพูดคุยของตัวละครแบบเราสวมบทบาทไปเป็นตัวละครนั้นนะครับผม อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงอ่ะแล้วก็เอาชีวิตจริงไปพูดในเกมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ
อืม อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ OC ครับผมก็จะเป็นการเราเอาพูดนอกบทบาทอ่ะเอามาไว้ในเกมอะครับ
อืม
ใช่
แล้วบทบาทของไอ้บุญมีพอเทเนี่ยเนื้อเรื่องประมาณไหนครับ
เนื้อเรื่องก็จะเป็น คนที่เคยรวยครับแบบ แต่ชื่ออาจจะบ้านนอกนะครับแต่ว่าแบบเคยรวยมาก่อน แล้วก็ มีเพื่อนเพื่อนรักคนหนึ่งครับเพื่อนรักคนหนึ่งมันชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วมันแบบ ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็โดนโกงกัน โดนโกงจนทำให้ไอตัวละครบุญมีเนี่ยมันเกิดการล้มละลายครับ ล้มละลายแล้วเป็นหนี้ครับเป็นหนี้แล้วทำยังไงก็พยายามหนีออกนอกประเทศนะครับ ใช่ ข้ามน้ำข้ามเรือแต่ว่าไม่มีค่าเครื่องบินอะไรพวกนี้บินออกนอกประเทศมานะครับจะต้องหนีลักลอบออกมา ก็เลย มาได้ข่าวเกี่ยวกับประเทศเนี่ยครับก็เลย อยากจะมาลองอยู่ครับผมลองอยู่ลองทำธุรกิจ ลองศึกษาเกี่ยวกับประเทศเพื่อมา ดำเนินชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนแบบมาก่อตัวก่อร่างสร้างตัวครับประมาณเนี้ยครับ
อืม
คิดสดเลยอะ
ก็คือจากอดีตเศรษฐี
Nice.
ตกอับต้องหนีลักลอบเข้ามาเมืองมหาชน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วการที่เข้ามาในมหาชนเนี่ยเราจะเล่นบทประมาณไหนครับเป็นโจรหรือว่าฟาร์มหรือว่าส่วนไหนครับ
ก็มันจะ เป็นไปได้หลายแบบครับก็อย่างแรกเลยก็ต้องเราต้องทำงานครับแบบทำงาน พยายามไม่เข้าเมืองอะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบลักลอบเข้าประเทศมาใช่ไหมล่ะเราก็เข้าเมืองแบบ ให้มันแบบล่อตาล่อใจไม่ได้ครับ พอทำงาน เล็กๆน้อยๆก็แบบได้เงินสะสมก็เริ่มทำธุรกิจธุรกิจเสร็จจากดีมีเงินทุนเยอะแล้วก็ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับความมืดอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
อาจจะมีพวกเจอเพื่อนเจอกลุ่มในระยะเวลาที่เราทำงานมาครับอาจจะแบบรวมกลุ่มกันได้อะไรเงี้ยเพื่อเจอผู้คนคุยถูกคอกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนมาทำธุรกิจร่วมกันครับ
โอเคครับ บทบาทหน้าค่อนข้างน่าสนใจครับ
กด <laughs> กูคิดสุดเลย
แล้วมาเล่นนี่คือมาเล่นคนเดียวหรือยังไงเอ่ย
ใช่ครับมาคนเดียวเลยครับ
คนเดียวฉายสด
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวขอถามกด
ดี
roleplay หน่อยนะครับ
ได้ได้ครับ
โอเคครับก็หลังจากนี้นะครับแอดมินเขาก็จะถามเกี่ยวกับกฎของเซิร์ฟนะครับผมว่ากฎ roleplay ควรเล่นยังไง ICOC อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกฎทั่วไปนะครับผมก็จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมส่วนเกี่ยวกับเรื่องระบบนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรก็ฝากรอติดตามชมกันด้วยนะครับก็หลังจากที่ผมได้สอบไปแล้วนะครับเป็นอันสรุปว่าผมสอบผ่านนะครับได้ whitelist แล้วนะครับเข้าไปในประเทศนะครับโอเคก็ดีใจด้วยนะครับดีใจผมด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs>
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ห้องนี้มีคนอยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
อ๋อนี่ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
อะไรนะอะไรนะ
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะเล่น MTA อยู่
อ๋อ อันนี้คุณโซคัสนี่เพิ่งสอบผ่านเลยเนี่ยครับใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะเพิ่งสอบผ่านเลย
อ๋อ
อันนี้สอบผ่านไหมคะ
อ๋อผ่านแล้วครับคุณโซคัสนี่ชื่อเล่นชื่ออะไรล่ะครับ
อ๋อ OC เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับสีชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อโยค่ะ
อ๋อคุณโยเนาะ
IC ตามชื่อเลยค่ะ
เออโซคัสหรือโซคิวครับ
ในดิสเลย
อ๋อผมชื่อบุญนะครับบุญ
โอเคค่ะ
อืม เอาไว้เจอกันในประเทศนะครับ
เอาห่อได้ whitelist ละเข้าเกมดีกว่าเราสมัครครับสมัคร เกมเป็นสมัครกันดีกว่า หล่อเท่จริงๆเลยสอบ whitelist ผ่านแล้วอะครับ ดีใจเกิน เฮ้ยตั้งชื่ออะไรดีวะ อะไรวะชื่ออะไรวะบุญมีพอเทเอ้ยต้องตั้งบุญมีพอเทดีวะโอเค ใส่รหัสเลยละกัน ใส่รหัสเสร็จหมดแล้วอะกดสมัครดีกว่า ใส่รหัสเสร็จแล้วกดสมัคร register เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย คุณยังไม่ได้สอบ whitelist พ่อมึงเถอะ